สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง วิธีการจากไปแบบเงียบๆ โดยที่ให้อีกคนโหยหา คุณผู้ชมเคยมีโมเมนต์ที่อยากให้ใครสักคนโหยหา แล้วก็คิดถึงมากๆในวันที่คุณหายไปไหมครับ คุณอย่าเป็นแค่คนดี แต่จงเป็นคนที่เขาไม่มีวันหาใหม่ได้ อย่าอ้อนวอนให้ใครเห็นค่า แต่จงทำให้เขารู้ว่า เขาเคยมีคนที่ดีที่สุดอยู่ข้างๆ แล้ววันหนึ่งตอนที่คุณหายไป เขาจะร้องไห้เงียบๆคนเดียว เพราะคุณไม่ได้อยู่ให้เขากอดอีกต่อไปแล้ว ก่อนจะเข้าเนื้อหา สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำคลิปสไตล์ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
หนึ่ง. ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีค่าเวลาที่อยู่ใกล้คุณ คนเราจะโหยหาใครสักคนในวันที่เขาไม่อยู่ ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ ไม่ใช่เพราะความดีล้นฟ้า หรือเพราะเขาทำอะไรยิ่งใหญ่ให้เราแบบฉูดฉาด แต่มักเป็นเพราะใครคนนั้นทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีค่า ในแบบที่ไม่มีใครเคยทำให้ได้มาก่อน คนที่อยู่ใกล้เรา แล้วเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องแกล้งเป็นใคร ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องดีเลิศ ไม่ต้องสมบูรณ์ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเขามีค่า มีความหมาย และได้รับการยอมรับจากใจจริง นั่นคือคนที่เขาจะไม่มีวันลืมได้เลย ต่อให้หายไปเงียบๆก็ตาม เพราะเวลาที่เราอยู่กับใคร เราอาจไม่รู้หรอกว่า แต่ละคนมีแผลในใจมากขนาดไหน บางคนโตมากับคำวิจารณ์ บางคนโตมากับความเงียบเหงา บางคนไม่เคยมีใครบอกเลย ว่าเขาทำได้ดีแล้วนะ หรือเขาเป็นคนที่มีค่าพอสมควรจะถูกรัก การที่คุณอยู่ใกล้เขา แล้วทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีค่า แค่คุณยิ้มให้โดยไม่หวังผล แค่คุณมองเขาด้วยสายตาที่ไม่ตัดสิน แค่คุณฟังเขาด้วยความตั้งใจ แค่คุณยอมรับในความเป็นเขา ไม่พยายามเปลี่ยน ไม่เปรียบเทียบ ไม่ผลักไส เขาก็จะค่อยๆซึมซับว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่หาไม่ได้ง่ายๆจากใครในโลก คนบางคนไม่เคยได้ฟังคำชมตรงๆมาทั้งชีวิต แล้วถ้าคุณคือคนแรกที่กล้าพูดว่าเขามีแวว เขามีดี เขาน่ารักในแบบของเขา โดยที่ไม่ใช่คำปลอบใจแต่เป็นความจริง เขาจะจำคุณได้แม่นยิ่งกว่าใครทั้งหมด เพราะคุณคือคนแรกที่ทำให้เขามองตัวเองดีขึ้น แค่คุณยอมรับในจุดอ่อนของเขา และไม่เอามันมาเป็นเงื่อนไขความสัมพันธ์ เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใครเลยแม้แต่น้อย และนั่นแหละคือความทรงจำที่ฝังรากลึก เราทำสิ่งเหล่านี้กับเขา โดยที่เขาไม่รู้ตัวทุกวัน เวลาที่เรายื่นน้ำให้เขาในวันที่เขาเหนื่อย เราอาจไม่พูดอะไร แต่เขาจำได้ เวลาที่เรานั่งฟังเรื่องราวไร้สาระของเขาในวันแย่ๆ โดยที่ไม่รีบตัดบท ไม่บอกว่าไม่มีเวลา เขาอาจไม่ได้พูดขอบคุณ แต่เขาซาบซึ้งลึกๆ เวลาที่เรายกย่องเขาเล็กๆ น้อยๆ เวลาที่เขากลัวจะล้มเหลว เวลาที่เราอยู่ข้างเขาในวันที่เขาอ่อนแอ เขาอาจทำเป็นไม่สนใจ แต่ในใจของเขากำลังจดบันทึกว่าคุณคือใคร แล้วพอวันหนึ่งเราจากไป ไม่ว่าจะด้วยระยะทาง เวลา หรือการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เขาจะเริ่มรู้สึกถึงช่องว่างบางอย่างในชีวิต ช่องว่างที่ไม่ใช่แค่ขาดคนคุย ไม่ใช่แค่ไม่มีคนพาไปเที่ยว แต่เป็นช่องว่างของความรู้สึกว่า มีใครบางคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองมีค่า คนที่เห็นแววในตัวเขา ในวันที่เขายังไม่เห็นมันด้วยซ้ำ คนที่ไม่ยอมตัดสินเขาจากอดีต แต่กลับมองว่าเขายังดีได้อีก คนที่ไม่สนใจว่าคนอื่นจะว่าเขาอย่างไร แต่พร้อมจะยืนอยู่ข้างๆ โดยไม่อาย พอไม่มีคุณ เขาจะเริ่มสังเกตว่าคนอื่นๆ ที่อยู่รอบตัวไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแบบนั้น ไม่มีใครฟังเขาด้วยใจจริง ไม่มีใครยิ้มให้แบบอุ่นขนาดนั้น ไม่มีใครพูดกับเขาในแบบที่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตมีค่าขึ้น แรงบันดาลใจที่เคยมีตอนอยู่ใกล้คุณค่อยๆ หายไป ความสบายใจที่เคยได้เมื่อมองหน้าคุณ เริ่มกลายเป็นความว่างเปล่า และเขาจะเริ่มคิดถึงคุณแบบไม่รู้ตัว ไม่ใช่แค่คิดถึงในความรู้สึก แต่คิดถึงในคุณค่าที่คุณเคยมอบให้ โดยที่คุณอาจไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำในแต่ละวัน มันฝังลึกขนาดไหน การทำให้ใครบางคนรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ไม่ใช่เรื่องของคำพูดไพเราะ ไม่ใช่การสร้างภาพหรือแกล้งดี แต่มันคือการอยู่กับเขา แบบไม่ทำให้เขารู้สึกด้อย ไม่ทำให้เขารู้สึกผิด ไม่ทำให้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา และพอเราเดินจากไปแบบเงียบๆ เขาจะเริ่มรู้สึกถึงความพิเศษของสิ่งนั้นชัดเจนขึ้น เหมือนตอนที่เราปิดเพลงที่เปิดอยู่ตลอด แล้วอยู่ๆก็เงียบ เขาถึงเพิ่งรู้ว่ามันเคยไพเราะแค่ไหน ใช่ เขาจะรักคุณมากขึ้น เมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองมีค่า เวลาอยู่ใกล้คุณ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว คนเราทุกคนไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ ไม่ได้ต้องการใครที่ทำอะไรให้ยิ่งใหญ่หรูหรา แต่ต้องการใครสักคนที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง เวลาที่อยู่ด้วยกัน และถ้าคุณคือคนนั้น วันที่คุณหายไป เขาจะไม่ใช่คิดถึงคุณ แต่จะโหยหาคุณในทุกความเงียบ ทุกช่องว่างของชีวิต ทุกครั้งที่เขามองหาความหมายของตัวเอง และคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครแทนได้เลย โดยไม่ต้องพยายามแม้แต่นิดเดียว สอง. ช่วยเหลือโดยไม่หวังผล มีคนเคยถามว่า ช่วยใครโดยไม่หวังผลตอบแทน แล้วจะได้อะไรกลับมา คำตอบคือ บางทีคุณจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยในตอนนั้น ไม่มีคำขอบคุณ ไม่มีของตอบแทน ไม่มีคำพูดประทับใจใด ๆ ไม่มีแม้แต่แววตาที่จะสื่อว่าคุณมีความหมายต่อเขา แต่เวลาผ่านไป ความเงียบที่คุณทิ้งไว้ตอนเดินจาก จะกลายเป็นเสียงสะท้อนในใจเขาตลอดไป เพราะสิ่งที่คุณเคยมอบให้แบบไม่หวังผล มันฝังลึกเกินกว่าที่จะลืมได้ง่าย ๆ ลองนึกภาพเหตุการณ์สมมุติง่าย ๆ มีคนคนหนึ่งชื่ออาร์ต เขาเป็นพนักงานใหม่ในที่ทำงาน คุณเองก็ไม่ได้สนิทกับเขามากนัก วันแรกที่เขาเข้ามา คุณเห็นว่าเขางงๆกับระบบการทำงาน คุณแค่เดินเข้าไปบอกเล็กน้อย ว่าต้องเริ่มจากไหน ใช้อะไร เขาพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไรมาก วันนั้นคุณก็กลับบ้านแบบปกติ ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ วันถัดมาอาร์ตทำงานผิดพลาด คุณเห็นและแทนที่จะซ้ำหรือปล่อยผ่าน คุณแค่กระซิบเบาๆว่าให้ลองแบบนี้สิ เดี๋ยวจะดีขึ้น อาร์ตมองคุณนิดนึง แล้วยิ้มแบบเกรงๆ ขอบคุณเล็กน้อย ผ่านไปอีกสองสัปดาห์ เขามีปัญหาเรื่องไฟล์หาย ข้อมูลพังในโปรเจกต์ที่ต้องส่ง คุณเห็นเขานั่งเครียดอยู่ในห้องเงียบๆ คุณไม่ได้สนิท แต่ก็แค่ยื่นแฟลชไดรฟ์ไปให้ แล้วพูดว่าลองเซฟไว้แบบนี้ดู ถ้าพังอีกพี่มีไฟล์สำรองให้นะ เขามองคุณนานขึ้นหน่อยในวันนั้น แต่ก็ยังไม่มีคำพูดว่าเขารู้สึกยังไง เวลาผ่านไปอีก สาม เดือน คุณไม่ได้ช่วยอะไรเขาอีก คุณแค่ใช้ชีวิตไปตามปกติ พูดคุยบ้างนิดหน่อย ยิ้มให้บ้าง ช่วยเหลือเล็กๆ เวลาเจอเขาลืมของ หยิบให้ ช่วยเก็บเอกสาร ช่วยเตือนนัดประชุม แค่สิ่งเล็กๆ ที่คุณก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะรู้สึกอะไร คุณไม่ได้อยากให้เขาชื่นชม ไม่ได้อยากให้เขามาเลี้ยงข้าวตอบแทน คุณแค่รู้สึกว่าถ้าเราทำได้ มันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ต้องคิดเยอะ วันหนึ่งคุณย้ายงาน ย้ายโดยที่ไม่ได้บอกใครมาก เพราะคิดว่ามันก็เป็นแค่เรื่องปกติของคนทำงานทั่วไป คุณออกเงียบๆ ไม่มีการอำลาใหญ่โต ไม่มีการร่ำไห้ ไม่มีของขวัญอะไรพิเศษ คุณเพียงแค่เขียนโน้ตเล็กๆ วางไว้ที่โต๊ะว่าโชคดีนะทุกคน ขอให้สนุกกับการทำงาน แล้วคุณก็หายไปจากที่นั่น เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน คุณได้รับข้อความจากอาร์ต เขาบอกว่าเขาคิดถึงตอนที่คุณอยู่ เขาคิดถึงความรู้สึกปลอดภัยที่ได้เจอคุณในออฟฟิศทุกวัน เขาบอกว่าตอนนั้นเขาไม่กล้าพูด แต่ทุกสิ่งที่คุณช่วยไว้ เขาจำได้หมด ทุกคำพูดเงียบๆ ทุกการยื่นมือแบบไม่ถาม ทุกการช่วยเหลือที่คุณทำเหมือนไม่มีอะไรเลย เขากลับจำมันทั้งหมด และเขารู้สึกว่าไม่มีใครอีกแล้วที่ทำแบบนั้นกับเขาได้ นั่นแหละคือคำตอบว่าทำไมเราจึงควรช่วยบางคนโดยไม่หวังผล เพราะเรากำลังวางบางอย่างลงในหัวใจเขา โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัว กระบวนการแบบนี้ไม่มีกำหนด ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีการบังคับว่าช่วยครั้งแรกแล้วเขาต้องซาบซึ้ง ช่วยครั้งที่สองแล้วเขาต้องตอบแทน ช่วยครั้งที่สามแล้วเขาต้องยกย่อง มันไม่ใช่เรื่องของความคุ้มค่า แต่เป็นเรื่องของความจริงใจที่ปล่อยให้มันเดินไปในใจเขาอย่างเงียบๆ ใครบ้างที่ควรช่วยโดยไม่หวังผล คำตอบคือ คนที่ยังไม่เข้มแข็งพอ คนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีค่าขนาดไหน คนที่ยังหลงทาง คนที่ยังไม่เห็นแสงในตัวเอง คนที่เรารู้ว่าถ้าไม่ใช่เรายื่นมือวันนี้ เขาอาจไม่มีใคร และบางทีเขาอาจจะไม่รอด คนที่เรารู้ว่าเขามีแวว มีศักยภาพ แต่เขายังไม่มั่นใจพอจะก้าวไป คนแบบนี้คือคนที่เราช่วยแล้ว ไม่ว่าจะได้อะไรตอบแทนหรือไม่ เราก็ไม่เสียใจ เพราะเราได้ทำสิ่งที่ควรทำแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อเราออกจากชีวิตเขา เขาจะค่อยๆหันกลับมาทบทวน แล้ววันหนึ่งเขาจะรู้ว่าคนที่อยู่ข้างเขาในวันที่เขาไม่มีอะไรเลย คือคุณ คนที่ไม่เคยเรียกร้อง คือคุณ คนที่ไม่เคยอวดตัวว่าช่วยอะไรบ้าง คือคุณ และนั่นแหละ คือจุดที่เขาจะเริ่มโหยหาอย่างเงียบๆ โหยหาไม่ใช่เพราะคุณให้เงิน โหยหาไม่ใช่เพราะคุณให้ผลประโยชน์ แต่เพราะคุณให้ใจและไม่เอาคืนกลับไปเลย นี่คือกระบวนการที่บางคนไม่เคยรู้ว่าเกิดขึ้น แต่เมื่อวันหนึ่งคุณไม่อยู่ ตรงที่เคยนั่งคุยกัน ตรงที่เคยช่วยกัน ตรงที่เคยได้ยินเสียงคุณ มันจะเงียบลงกว่าปกติ และเขาจะรู้ทันทีว่าขาดอะไรบางอย่างในชีวิตไปแล้ว คุณไม่ได้หายไปพร้อมกับร่างกายของคุณ คุณหายไปพร้อมกับความรู้สึกดีๆ ที่เขาไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน และไม่มีใครให้เขาได้อีกแบบนั้น คุณกลายเป็นคนที่แม้จะเงียบที่สุดในวันที่ลาจาก แต่เสียงของคุณจะดังก้องที่สุดในหัวใจเขาไปอีกนานแสนนาน โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมแค่ความเงียบของคุณ ถึงทำให้เขารู้สึกอ้างว้างได้ขนาดนี้
สาม ไม่ตัดสินแต่รับฟังอย่างอบอุ่นและเข้าใจเขา คนเราทุกคนล้วนมีบางมุมในชีวิตที่ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครถาม และที่สำคัญที่สุดไม่อยากให้ใครตัดสิน บางคนมีอดีตที่พัง บางคนเคยทำพลาด บางคนเคยมีด้านมืด บางคนเคยล้มเหลว ในแบบที่เขายังไม่ให้อภัยตัวเอง บางคนยังอยู่ในวันที่สับสน และบางคนกำลังพยายามลุกขึ้นใหม่ แต่ยังไม่รู้ทาง แล้วในวันที่เขาอยากพูด อยากระบาย อยากเปิดใจ หากเขากล้าเล่าออกมา แล้วเราคือคนที่รีบตัดสินว่าเขาผิด เราคือคนที่ถามว่าทำไมไม่คิดให้ดีก่อน หรือเราคือคนที่เปรียบเทียบเขากับคนอื่น ต่อให้คำพูดของเราจะมีเจตนาดีแค่ไหน มันจะกลายเป็นมีดที่ฝังลงในใจเขาโดยไม่รู้ตัว และจากนั้นเขาจะไม่กล้าเปิดใจอีกเลย การไม่ตัดสินคือการยอมรับว่ามนุษย์มีหลายด้าน มีหลายเหตุผลที่เราไม่เข้าใจ บางเรื่องที่เขาทำผิดในวันนี้ อาจเกิดจากสิ่งที่เขาเผชิญมาในอดีต บางความคิดที่ดูงี่เง่า อาจมีที่มาจากแผลในใจที่เราไม่เคยเห็น บางพฤติกรรมที่ดูน่ารำคาญ อาจเป็นกลไกการป้องกันตัวที่เขาเคยใช้รอดชีวิตในวัยเด็ก การที่เราไม่ตัดสินเขา หมายถึงการที่เรากล้าพอจะเปิดพื้นที่ให้เขาได้พูดโดยไม่ต้องปกป้องตัวเอง ไม่ต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องเลือกคำพูด และไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตำหนิ เวลาที่เขาเล่าเรื่องบางอย่างให้เราฟัง แล้วเราเพียงแค่เงียบ และฟังจนจบ โดยไม่มีการแทรก ไม่มีการขัดจังหวะ ไม่มีการส่ายหน้า ไม่มีแม้แต่น้ำเสียง ที่แฝงคำว่าเสียดายหรือผิดหวัง นั่นคือความอบอุ่นที่เขาจะจำได้แม่นยำที่สุด เพราะในโลกที่ทุกคนพร้อมจะวิจารณ์เขา พร้อมจะสอนเขา พร้อมจะบอกว่าเขาต้องเปลี่ยน เขาได้เจอใครสักคนที่ฟังเขาโดยไม่พยายามเปลี่ยนเขา นั่นคือของขวัญที่หาได้ยากมาก การรับฟังอย่างอบอุ่น ไม่ใช่แค่การฟังด้วยหู แต่การฟังด้วยใจ
ฟังด้วยการสบตา ฟังด้วยการพยักหน้าเล็กๆ ฟังด้วยการปล่อยให้เขาหยุดพูดแล้วร้องไห้ได้ ฟังโดยไม่เร่ง ฟังโดยไม่พูดว่าเหนื่อย ฟังโดยไม่เบี่ยงประเด็น หรือดึงเรื่องของเรามาแทรก ฟังโดยมีเพียงคำว่า เข้าใจนะ ฟังโดยไม่ถามว่า แล้วทำไมไม่ทำแบบนั้น แต่ถามแค่ว่า ตอนนั้นรู้สึกยังไง มันยากใช่ไหม แล้วจะเอายังไงต่อดี พอเขาได้ยินแบบนี้ เขาจะรู้ทันทีว่าคุณไม่ได้แค่ฟัง แต่คุณกำลังยืนอยู่ข้างเขาจริงๆ แล้วความเข้าใจจะค่อยๆเกิดขึ้นจากตรงนั้น คุณไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างในชีวิตเขา ไม่ต้องรู้เหตุผลทั้งหมด ไม่ต้องเห็นภาพใหญ่ แต่คุณเข้าใจว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะเจ็บ จะพลาด จะสับสน จะกลัว และจะใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงได้ คุณยอมให้เขาเป็นเขาในเวอร์ชั่นที่ยังไม่สมบูรณ์ โดยที่คุณไม่ได้รังเกียจ หรือเบื่อ หรือถอนตัวหายไป นั่นคือความเข้าใจที่ลึกกว่าคำว่าเห็นด้วย เพราะคุณอาจไม่เห็นด้วยกับเขา แต่คุณเข้าใจและไม่ทิ้ง นั่นต่างหากที่สำคัญ ในวันที่คุณยังอยู่ เขาอาจไม่พูดอะไรมาก เขาอาจยังเงียบ เขาอาจยังไม่ได้ยิ้มเต็มที่ หรือได้แสดงออกถึงความซาบซึ้ง แต่ในใจเขากำลังผูกพันกับคุณอย่างเงียบๆ คุณกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เขาค่อยๆ สร้างขึ้นในหัวใจ แล้ววันหนึ่ง หากคุณหายไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด ความเงียบของคุณจะเป็นเสียงดังที่สุดในความคิดของเขา เขาจะนึกถึงเวลาที่คุณฟังเขาโดยไม่ถาม นึกถึงวันที่เขาเล่าเรื่องแย่ๆในชีวิต แล้วคุณไม่ได้มองเขาด้วยสายตาดูถูก เขาจะรู้ว่าคุณแตกต่างจากคนอื่น และสิ่งที่คุณเคยทำให้เขา รู้สึก เขาไม่มีวันลืม เขาจะคิดถึงเวลาที่เขาไม่ต้องปั้นหน้า เวลาที่เขาไม่ต้องหาคำพูดสวยหรู เวลาที่เขาได้เป็นตัวเองแบบจริงจัง และไม่กลัวว่าจะถูกเกลียด นั่นแหละคือความโหยหาที่ลึกที่สุดในใจมนุษย์ มนุษย์โหยหาไม่ใช่แค่คนที่รักเขา แต่โหยหาคนที่ยอมรับเขาแบบที่เขาเป็น เพราะความรักแบบมีเงื่อนไขนั้น หาได้ทั่วไป แต่ความรักแบบไม่ตัดสิน ไม่บังคับ ไม่ดึงให้เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ถูกรักนั้น หาได้ยากยิ่ง ดังนั้น ถ้าคุณสามารถเป็นคนนั้นให้ใครสักคนได้ ถ้าคุณสามารถอยู่กับเขาแบบไม่รีบเร่งจะเปลี่ยนเขา ถ้าคุณฟังโดยไม่พยายามจะชนะในการสนทนา ถ้าคุณเข้าใจโดยไม่ต้องเห็นด้วย ถ้าคุณแค่อยู่ตรงนั้น ในวันที่เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองดีพอหรือเปล่า คุณได้กลายเป็นคนที่มีค่าที่สุดในโลกของเขาโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย แล้วเมื่อคุณหายไป เขาจะเงยหน้ามองที่ว่างนั้น พร้อมกับน้ำตาเงียบๆ แล้วคิดในใจว่า ไม่มีใครอีกแล้วที่ฟังฉันแบบนั้น ไม่มีใครอีกแล้วที่มองฉันโดยไม่ตัดสิน และใช่ คุณจะกลายเป็นคนที่เขาโหยหาไปตลอด แม้คุณจะไม่ได้กลับมาอีกเลยตามตาม
สี่ จงหัวเราะในแบบที่ใครๆ ก็อยากได้ยินอีก
เสียงหัวเราะที่ใครๆก็อยากได้ยินอีก ไม่ได้หมายถึงเสียงที่ดังที่สุด ไม่ใช่เสียงหัวเราะที่ดูดีหรือเป็นแบบในโฆษณา แต่มันคือหัวเราะที่มีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ หัวเราะที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเบาสบาย เหมือนได้รับอนุญาตให้วางภาระของตัวเองลงชั่วขณะหนึ่ง หัวเราะที่เปลี่ยนบรรยากาศตึงเครียดให้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย หัวเราะที่ไม่เสแสร้ง ไม่ประดิษฐ์ แต่เกิดจากความรู้สึกที่แท้จริงที่หลุดออกมาจากใจ เหมือนน้ำที่ไหลอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเสริมเติมแต่ง หัวเราะแบบนี้มีจริง และมันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในมุมของเสียง แต่มันสมบูรณ์ในความรู้สึก หัวเราะแบบที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา หัวเราะแบบที่ลืมความทุกข์ไปชั่วขณะหนึ่ง หัวเราะแบบที่เห็นแล้วคนอื่นอดยิ้มตามไม่ได้ หัวเราะแบบที่ไม่ต้องกลัวว่าจะดูแปลก ดูบ้า หรือดูไม่ควบคุมตัวเอง เพราะมันคือความจริงใจที่เปล่งออกมาจากข้างใน โดยไม่ผ่านกระบวนการกลั่นกรองของสังคมหรือมารยาท มันคือหัวเราะที่ไม่มีหน้ากาก ไม่มีคำว่าหดสม ไม่มีคำว่าเก็บไว้ก่อน แต่เป็นหัวเราะที่พูดว่า ตอนนี้ฉันมีความสุขจริงๆ และมันแพร่กระจายไปหาทุกคนรอบตัวโดยไม่ต้องพยายาม บางคนหัวเราะแล้วโลกดูสว่างขึ้น บางคนหัวเราะแล้วห้องทั้งห้องเหมือนมีแสงส่องเข้ามา ทั้งที่เขาไม่ได้สวย ไม่ได้มีเสียงเพราะ ไม่ได้เป็นคนตลกมากมาย แต่เขามีหัวใจที่เปิดรับชีวิต เขากล้าหัวเราะแม้จะผ่านเรื่องแย่ๆ เขายังยิ้มได้แม้เคยร้องไห้หนักมาก่อน และนั่นทำให้เสียงหัวเราะของเขามีน้ำหนักกว่าคนอื่น มันเหมือนเสียงน้ำที่ไหลในป่าเงียบๆ ฟังแล้วสงบ ฟังแล้วสบาย ฟังแล้วเหมือนหัวใจได้พักจากความวุ่นวายของโลก หัวเราะแบบนี้มักเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ไม่ได้บังคับ เช่น เวลาที่เพื่อนพูดอะไรเล่นแล้วโดนจังหวะ เวลาที่คนที่เรารักทำอะไรเงอะงะ แล้วเราหัวเราะให้กับความน่ารักนั้น เวลาที่เราอยู่กับคนที่เราไว้ใจ และไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมองเราเป็นแบบไหน หัวเราะในวงสนทนาที่ไม่มีใครพยายามเด่น หัวเราะในความเงียบที่กลายเป็นความอุ่นใจ หัวเราะในวันที่ใจไม่หนักเกินไป ไม่เบาเกินไป ถ้าเราทำได้หัวเราะแบบนั้นได้สม่ำเสมอ คนจะเริ่มผูกหัวใจกับเสียงหัวเราะของเราโดยไม่รู้ตัว พอเขาเหนื่อย เขาจะนึกถึงมัน พอเขาเศร้า เขาจะคิดถึงตอนที่เคยหัวเราะกับเรา พอเขาเครียด เขาจะเงียบ แล้วนึกถึงเสียงนั้นที่เคยทำให้เขายิ้มได้ในวันที่แทบไม่เหลือพลังใจ ความผูกพันเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากคำพูดซาบซึ้ง หรือการกระทำยิ่งใหญ่ แต่มาจากโมเมนต์ธรรมดาที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก เสียงหัวเราะก็เหมือนฤดูกาล หัวเราะในช่วงเวลาหนาวเหน็บ เหมือนแสงแดดแรกของฤดูใบไม้ผลิ มันอาจเบา แต่มันอุ่น หัวเราะในวันที่ชีวิตกำลังผลิบาน เหมือนผลแรกที่หล่นลงมาบนต้นไม้ที่แห้งแล้ง มันช่วยปลุกบางอย่างในใจคนให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง หัวเราะในเวลาที่คนอื่นยังร้องไห้ เหมือนดอกไม้ที่กล้าเบ่งบานแม้ในวันที่อากาศยังหนาว มันเป็นความหวัง เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้โลกจะโหดร้าย แต่ก็ยังมีบางมุมที่งดงามเสมอ บางคนเปรียบหัวเราะเหมือนสายน้ำ มันเปลี่ยนรูปร่างได้เสมอ บางทีก็เบาๆ เป็นละอองฝน บางทีก็แรงเหมือนคลื่นใหญ่ แต่มันไม่เคยหยุดไหล เมื่อคุณหัวเราะอย่างเป็นธรรมชาติ มันเหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านหัวใจของใครบางคน ทำให้เขาสะอาดขึ้น สดชื่นขึ้น เบาขึ้น แม้เพียงชั่วครู่ และเมื่อน้ำหยุดไหล เมื่อลำธารเหือดแห้ง เมื่อลมเงียบลง คนจะเริ่มรู้สึกถึงความว่างเปล่า และเขาจะคิดถึงสิ่งนั้นอย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะเขาไม่ได้ผูกพันกับสิ่งของ แต่ผูกพันกับความรู้สึกที่มันเคยสร้างขึ้น เมื่อวันหนึ่งคุณหายไป เสียงหัวเราะของคุณจะยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน มันอาจดังขึ้นในหัวของเขาในวันที่เขานั่งเศร้า มันอาจโผล่ขึ้นมาในฝันในวันที่เขาเหนื่อยล้า มันอาจตามมาหลอกหลอนในความคิดในวันที่เขารู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว และในจังหวะเงียบนั้น เขาจะโหยหาคุณโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนตลก ไม่ใช่เพราะคุณทำให้เขาขำ แต่เพราะคุณทำให้เขารู้ว่าชีวิตยังมีบางช่วงเวลาที่ควรหัวเราะ และเขาอยากได้ยินเสียงนั้นอีกซ้ำๆ แม้จะไม่มีวันได้ยินมันอีกจริง ๆ ก็ตาม เสียงหัวเราะจึงไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือความทรงจำรูปแบบหนึ่ง เป็นร่องรอยของความสุขที่เราทิ้งไว้ในใจใครบางคน โดยไม่ต้องแตะต้องตัวเขาด้วยซ้ำ และเมื่อเรารู้ว่าเราหัวเราะได้ในแบบที่ทำให้คนอื่นรู้สึกมีชีวิตขึ้นมา เราก็จะเริ่มเข้าใจว่าเราไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งในโลก ขอแค่เราเป็นความสว่างเล็กๆ ในใจใครสักคนในช่วงเวลาหนึ่ง เท่านั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เขาคิดถึงเราทุกครั้งที่โลกของเขามืดลงอีกครั้ง
ห้า ไม่ตัดใครออกด้วยความโกรธแค้น หรือดราม่าแต่ตัดด้วยความเข้าใจ คนส่วนใหญ่เมื่อผิดหวัง ถูกหักหลัง ถูกทำให้เสียใจ หรือไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง มักตัดใครสักคนออกจากชีวิต ด้วยอารมณ์ที่ปะทุ พร้อมด้วยคำพูดเจ็บๆ การประชดประชัน การพยายามทำให้ตัวเองดูเป็นฝ่ายที่ถูกรังแก เพื่อให้คนอื่นเข้าใจว่าเขาคือผู้ถูกกระทำและอีกฝ่ายเลวร้ายเพียงใด นั่นคือการตัดใครออกด้วยความโกรธ ความแค้น ความเจ็บปวดที่ยังดิบสด และไม่ผ่านกระบวนการยอมรับอย่างแท้จริง คนที่เลือกจะเดินจากไปด้วยการทิ้งบาดแผลไว้ให้ทั้งตัวเองและคนที่เขาเคยรัก ไม่ใช่คนที่ตัดเพราะเข้าใจ แต่ตัดเพราะอยากเอาชนะ อยากให้ตัวเองดูมีเหตุผล และอยากให้คนอีกฝั่งรู้สึกผิด คนที่ทำแบบนั้นมักจะไม่มีวันจบเรื่องได้อย่างสงบ ไม่มีวันมีคำว่าให้อภัยจริง ๆ เขาจะยังวนอยู่ในความเจ็บ วนอยู่ในคำถาม วนอยู่ในความคาดหวังที่ไม่เคยได้รับการเติมเต็ม และที่สำคัญ เขาจะต้องหาคนมาเข้าข้าง ต้องเล่าเรื่องให้คนอื่นเห็นว่าฝั่งตรงข้ามผิดเสมอ เพราะเขายังไม่สามารถอยู่กับความรู้สึกที่ว่า ทุกอย่างมันจบโดยไม่มีใครชนะได้ เขาต้องการให้การตัดความสัมพันธ์ กลายเป็นฉากใหญ่ที่ทุกคนหันมามอง และเห็นใจเขา แต่คนที่ตัดใครออกจากชีวิตด้วยความเข้าใจ
เขาคือคนที่มีพลังภายในสูงมาก เขาคือคนที่รู้จักตัวเองดีพอ รู้จักหัวใจตัวเองพอ แล้วรู้ว่าการยุติความสัมพันธ์บางอย่าง ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมความเกลียด ไม่จำเป็นต้องสาดใส่ด้วยคำพูดแรงๆ หรือทำลายภาพลักษณ์อีกฝ่าย เขาคือคนที่รู้ว่าการปล่อยวางไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเลือกที่จะไม่แบกสิ่งที่มันไม่เติบโตอีกต่อไป เขาเลือกจะรักเงียบๆในใจ และเดินจากไปอย่างสงบ แม้จะยังมีน้ำตาอยู่ก็ตาม ตัดด้วยความเข้าใจ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เจ็บ ไม่ได้แปลว่าคุณโอเคกับทุกสิ่งที่เขาทำ แต่มันแปลว่าคุณยอมรับว่า คนเราไม่ใช่ทุกคนจะเติบโตในจังหวะเดียวกัน เข้าใจกันได้ตลอด หรือเดินบนเส้นทางที่สอดคล้องกันตลอดชีวิต บางคนเข้ามาเพื่อเรียนรู้ บางคนเข้ามาเพื่อเตือนสติ บางคนเข้ามาเพื่อพาเราก้าวข้ามบางช่วงเวลา แล้วหน้าที่ของเขาก็จบเพียงเท่านั้น ไม่มีใครต้องผิด ไม่มีใครต้องชนะ แค่เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินต่อด้วยกัน และเมื่อไหร่ควรยอมรับว่าเส้นทางของเรามาถึงจุดที่ต่างคนต้องเติบโตในแบบของตัวเอง คนที่ตัดใครออกด้วยความเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องอธิบาย ไม่ต้องชี้แจง ไม่ต้องโพสต์ดราม่า ไม่ต้องแสดงว่าเจ็บปวดขนาดไหน เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครเห็นหรือสงสาร เขาตัดเพราะรู้ว่าตัวเองจะไม่ไปไหนได้ไกล ถ้ายังแบกเรื่องเดิมๆอยู่ เขาตัดเพราะต้องการความสงบ ไม่ใช่ชัยชนะ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนที่ถูกตัดออกไป จะไม่มีวันลืมเขาได้เลย เพราะมันไม่มีอะไรให้โกรธ ไม่มีอะไรให้เกลียด มีแต่ความเงียบที่สะเทือนใจ และคำถามในใจที่ไม่มีวันได้คำตอบ นอกจากยอมรับว่า เขาคนนั้นเข้าใจเรามากพอจะไม่ทำร้ายเรากลับ แม้เราจะทำร้ายเขาก็ตาม ใช่ เขาจะคิดถึงเราในวันที่เราไม่อยู่ เขาจะโหยหาเราในเวลาที่ชีวิตเงียบเกินไป เขาจะจำได้ว่าเราไม่เคยทำร้ายเขาตอนจากมา เขาจะจำได้ว่าเราเดินจากไปด้วยความเข้าใจที่ไม่มีใครเคยมอบให้เขา เราไม่ประชด เราไม่เงียบหายแบบตัดขาด แต่เราค่อยๆถอยออกมาอย่างนุ่มนวล โดยไม่ทิ้งรอยแผล แต่ทิ้งรอยจำที่ลบไม่ได้ เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นด้วยจังหวะของฤดูกาล ไม่ใช่เพราะใครผลัก ไม่ใช่เพราะลมแรง แต่เป็นเพราะเวลาของมันหมดแล้ว แล้วมันยอมตกลงมาอย่างสงบ เพื่อเปิดทางให้ใบใหม่เติบโต นี่แหละคือโอกาสของคุณ โอกาสที่จะไม่ใช่แค่คนธรรมดาที่เดินจากไปแบบโกรธ โอกาสที่จะกลายเป็นคนที่เขาระลึกถึงตลอดชีวิต เพราะคุณคือคนที่ไม่ใช้ความแค้นเป็นพลัง แต่ใช้ความเข้าใจเป็นเข็มทิศ คุณคือน้ำที่เปลี่ยนสถานะจากไอน้ำเป็นหยดฝน โดยไม่ส่งเสียงดัง น้ำที่ระเหยออกไปอย่างเงียบๆ แต่กลับทิ้งความเย็นไว้ในอากาศ ให้คนที่อยู่ข้างหลังได้สูดลมหายใจอย่างสดชื่น อย่าปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นคนธรรมดาที่แค่ตัดคนออกไปเพราะทนไม่ได้ แต่จงเป็นคนที่เขาต้องหันกลับมา และพูดกับตัวเองว่า ฉันโชคดีที่เคยมีเขาในชีวิต และฉันพลาดที่สุดที่ปล่อยให้เขาหายไปโดยไม่รักษาไว้ นี่แหละคือโอกาสที่คนไม่มากจะทำได้ โอกาสที่จะเป็นคนที่เมื่อเดินจากไปแล้ว คนที่เหลืออยู่จะเงียบลง หัวใจจะช้าลง และจะเริ่มรู้ว่าไม่มีใครอีกแล้วที่เข้าใจเขาแบบคุณ ไม่มีใครอีกแล้วที่ให้อภัยโดยไม่พูด ไม่มีใครอีกแล้วที่เดินออกจากความเจ็บ โดยไม่ทิ้งบาดแผลใดไว้ให้เลย หากคุณกำลังลังเลว่าจะตัดใครสักคนออกจากชีวิต จงถามตัวเองว่า คุณอยากจากไปในแบบไหน แบบที่อีกฝ่ายต้องปิดใจไปอีกนาน หรือแบบที่ทำให้เขาเติบโต และจำคุณในฐานะคนที่มีคุณค่าที่สุดคนหนึ่งในชีวิต การเลือกตัดด้วยความเข้าใจในวันนี้ อาจกลายเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่คุณภูมิใจไปตลอดชีวิต และเป็นหนึ่งในความทรงจำที่เขาจะโหยหา ในวันที่ไม่มีคุณอยู่ข้างๆอีกต่อไปอย่างแท้จริง
บทสรุปของทั้ง ห้า ข้อเลยนะครับ สรุปแล้วก็คือว่าถ้าคุณอยากเป็นคนที่ใครสักคนโหยหาจริงๆ เวลาที่คุณจากไป มันก็เริ่มจากการที่ทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองมีคุณค่ามากแค่ไหนเวลาอยู่ใกล้คุณ ไม่ใช่เพราะคุณต้องชื่นชมเขาทุกวันนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณปฏิบัติกับเขาแบบให้เกียรติ ไม่กดเขา ไม่เปรียบเทียบเขา ไม่ดูถูกเขา แม้ในวันที่เขายังไม่เก่ง พอเขาอยู่ใกล้คุณแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ โดยที่ไม่ต้องแกล้งเป็นใคร อีกอย่างก็คือการที่คุณช่วยเขาโดยที่คุณไม่เคยหวังผลตอบแทนเลย คุณเคยยื่นมือให้เขาในวันที่เขาล้ม คุณไม่ได้ขอให้เขาชื่นชมด้วยซ้ำ แต่น้ำใจพวกนั้นน่ะ มันจะยังฝังอยู่ในใจเขาตลอด และวันไหนที่คุณไม่อยู่แล้วเนี่ย เขาจะรู้เลยว่า ไม่มีใครที่สามารถช่วยเขาได้แบบที่คุณเคยทำอีกแล้ว อีกเหตุผลหนึ่งที่เขาจะไม่มีวันลืมคุณในวันที่คุณจากไปก็คือ การที่คุณไม่เคยตัดสินเขาในวันที่เขาอยู่ด้วยกับคุณ คุณฟังเขาแบบจริงจัง ฟังด้วยความเข้าใจ ไม่เร่ง ไม่ขัด ไม่สอนเขาทันที มันทำให้เขารู้เลยว่าเขาปลอดภัยแค่ไหนเวลาอยู่กับคุณ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณไม่อยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะได้รู้ชัดเจนทันทีว่า คุณเคยมีความหมายแค่ไหน ทั้งเสียงหัวเราะธรรมดาธรรมดาที่เคยออกจากตัวคุณ ก็ยังสามารถกลายเป็นความทรงจำที่เขายากที่จะลืมได้ และยังคงอยากได้ยินอีก เพราะคุณไม่ใช่แค่คนที่อยู่ตรงนั้น แต่คุณคือคนที่เติมพลังให้เขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว และสุดท้าย คุณเดินออกมาโดยที่ไม่โกรธเขา ไม่ดราม่า แต่เดินออกมาด้วยความเข้าใจว่าถึงเวลาแล้วที่เราต่างคนต่างก็ต้องเติบโต มันเป็นการจากไปที่สวยงาม แล้วก็นั่นแหละคือเหตุผลที่เขาจะไม่มีวันลืมคุณได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำห้าข้อนี้ได้ จะทำให้คนที่อยู่เริ่มรู้สึกว่าการที่ไม่มีเราหรือการที่เราเงียบหายไป เขาจะเริ่มคิดถึงเรา คิดถึงคำพูดของเรา เสียงหัวเราะเรา แล้วก็ความสบายใจที่เคยได้เวลามีเราอยู่ใกล้ๆ แล้วเขาก็จะได้เริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้ว เราคือคนที่มีค่าที่สุดที่เขาเคยมองข้ามมาตลอด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟังจนจบคลิป สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีประสบการณ์เหมือนในคลิปบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันในใต้คอมเมนต์คลิปได้เลยนะครับ และสุดท้ายหากเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปของสไตล์ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ